ดำเนินการ คุณก็เอาไปเขียนเป็นตัวแปรนะครับ บอกว่าเอาละไหนครับขอดูสไลด์ต่อไปกันอ่ะสไลด์นี้ flowchart กับการเขียนโปรแกรมนะครับ บอกว่าให้ประกาศตัวแปรก่อนนะครับ ให้ประกาศตัวแปรก่อน แล้วสามบรรทัดนี้ก็ประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็เซตค่าตัวแปรเป็น initial ตัวแปร ให้มีค่าเป็น 0 ไว้เสมอนะครับ ให้มีค่าเป็น 0 ไว้เสมอ แล้วจากนั้นก็อะไรครับ read ก็คืออ่านมันเข้ามาก็คือ input w input l แล้วไอ้นี้ก็คือตัวคำนวณนะครับ คำนวณเสร็จก็ print อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูกันว่าตอนที่คุณเขียนเป็นภาษานะครับ ตอนที่คุณเขียนเป็นภาษาคุณจะเขียนยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มตั้งแต่อะไรครับว่า w เป็นอาจจะเป็น int นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ว่า l เป็น int มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ var area นะครับเป็น int int คูณ int นี่แหละครับ มีค่าเท่ากับ 0 จากนั้นก็รับตามนี้ 3 ตัวนี้ครับ 3 ตัวนี้เพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะไปจองพื้นที่ในหน่วยความจำนะครับ จองพื้นที่ในหน่วยความจำไว้ 3 อัน อันละขนาดเท่ากันกับชนิดของข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น เอาเป็น 8 ก็ได้ครับ อย่างเงี้ยครับ ก็เอาไว้เก็บอะไรครับ W L แล้วก็ area นี่คือ 3 คำสั่งนี้มันก็มาทำและมันก็มีค่าที่จะใส่อยู่ในนี้คือค่าเท่าไหร่เอ่ย 0 นะครับ เห็นไหม มันก็เก็บ 0 0 0 0 0 ลงไปนะครับ จากนั้น นะครับจากนั้น พอมาถึงบรรทัดรับค่า ทางคีย์บอร์ด นะครับพอรับค่าทางคีย์บอร์ดรับเข้าไปเท่าไหร่มันก็เอาไปเขียน ลงในช่องนี้ ลงในช่อง W ลงในช่อง L ตรงนี้ครับ ก็คือเปลี่ยนจาก0เป็นค่าที่คุณใส่เข้าไปครับอาจจะเป็น0 0 0 1 0 0 0นะครับเปลี่ยนจาก0 0 0ทั้งหมดเป็น1 0 1 0 0 0 0แล้วคำนวณได้เท่าไหร่ ก็ เอาค่ามันมาใส่ตรง area แบบนี้ครับ คำถามของโปรแกรมเมอร์ที่ขี้เกียจคือ จำเป็นต้องทำตัวนี้ไหม จำเป็นต้อง จากงานนี้นะครับจำเป็นต้อง กำหนดค่าเริ่มต้นไหม คำถามของโปรแกรมเมอร์เชิงขี้เกียจ ใครคิดว่าจำเป็น ตอบ1ใครคิดว่าไม่จำเป็นตอบ0อันนี้เป็นตัวอย่างกรณีขี้เกียจนะครับ แล้ว การไม่กำหนด โปรแกรมนี้จะดีจะถูกต้องไหม การกำหนดโปรแกรมนี้จะถูกต้องไหมนี่คือคำถาม นะครับไม่ว่าคุณจะตอบ0หรือตอบ1โปรแกรมถูกต้องทั้งคู่ นะครับโปรแกรมนี้รันถูกต้องทั้งคู่ คนตอบ0นะครับก็คือบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำ ก็ได้ครับ ก็ได้ นะครับคนตอบ1ว่าจำเป็นต้องทำก็ดี ไม่มีผิดสักคน ก็ได้คือก็ได้โดยอนุโลม นะครับโดยอนุโลมเนื่องจากว่าการที่คุณเซตให้มันเป็นศูนย์ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วบรรทัดต่อมามีการรับค่าค่านั้นแล้วไปเขียนอีกรอบกลายเป็นพื้นที่นั้นถูกเขียน2ครั้ง ถูกเขียน2ครั้ง ครั้งแรกถูกเขียนเลข0ลงไปครั้งที่2ถึงบรรทัดนี้ ถูกเขียนค่าจากคีย์บอร์ดลงไป นะครับ พิมพ์คีย์บอร์ดเท่าไหร่ มันก็ไปเขียนลงในพื้นที่เดิมนะครับ ที่มีค่าเป็นศูนย์อยู่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่า ที่ตอบว่าก็ได้คืออะไรรู้ไหมครับ กรณีพื้นที่นั้น มันไม่ว่าง กรณีพื้นที่นั้นมันไม่ว่าง แต่จุดเริ่มต้นของ W คือจุดนี้ พอรับค่าเข้าไปปุ๊บ มันก็เอาค่าจากคีย์บอร์ดไปเขียนทับ กูไม่สนใจว่าค่าจะมีเป็นค่าอะไร แต่คีย์บอร์ดบอกว่าให้เขียนเลข 10 กูก็เขียนเลข 10 เข้าไป คีย์บอร์ดบอกให้เขียนเลข 2 กูก็เขียนเลข 2 ก็ไปทับที่ตัว L นะครับ A มีค่าเท่ากันกับ W คูณ L ก็มีค่าเท่ากันกับ 20 เขียนไว้ใน area แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง initial ค่า แต่นะครับ initial ก็ดี ไม่ initial ก็ได้ เนื่องจาก มันถูกรับค่าจากคีย์บอร์ดเข้าไปอยู่แล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องทำงานสองขั้น นะครับ ถามว่าการอะไรครับ initial ค่า นะครับ มันจะกรณีไหน กรณีนี้ครับ แป๊บหนึ่งผมจะเขียนโค้ดนี้ให้ดูนะครับ กรณีนี้ โปรแกรมเมอร์ สะเพร่า นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ อาจจะสะเพร่านะครับ variable a เป็น integer นะครับ variable b ขอโทษที ต้องการแวบ variable b นะครับ ก็เป็นinteger เหมือนกันครับ มีค่าเริ่มต้นเป็นเลข 10 แล้วก็ให้เขา แสดงค่า a คูณ b นะครับ ให้เขาแสดงค่า a คูณ b แบบนี้ครับ พอคุณเขียนแบบนี้ครับ อันที่หนึ่ง ไม่ error โปรแกรมไม่ error นะครับ 2 รันผ่าน 3 รันผ่านเนี่ยนะครับ where a มันก็ไปจองพื้นที่ a เอาไว้ นะครับ มันก็ไปจองพื้นที่ A เอาไว้ where B ก็ไปจองพื้นที่ B เอาไว้ แล้วใส่เลข 10 เข้าไป นะครับ แล้วใส่เลข 10 เข้าไปนะครับ hash a คูณ b นะครับ เอา 10 คูณตัวเลขผี ตัวเลขผีคือตัวนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีค่าอะไร อาจจะมีค่าเป็น 0 1 0 0 หรือมีค่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคือตัวเลขผีที่มันจะปรากฏอยู่บน area ตรงนี้ เหมือนคุณไปซื้อที่คุณไม่รู้หรอกครับว่ามีกระดูกฝังอยู่ในนั้นไหม ตรงนี้ครับ เป็นหลุมเก็บ A เป็นหลุมเป็น area เก็บ A แต่เราไม่รู้ว่าใน area นั้นมีผีอยู่หรือเปล่า มีกระดูกฝังอยู่หรือเปล่า ขอแค่บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ A นะ นับไป 4 ตัว ก็ 1 2 3 4 ก็ดึงขึ้นมาคูณกันกับ B แบบนี้ครับ มันก็จะอาจจะให้ค่าผิดพลาด ให้ค่าผิด เนื่องจากว่ามันเอา 10 ไปคูณกับผี ใช่ไหมครับ โชคดีถ้าพื้นที่นั้นเป็นเลข 0 หมด มันก็เป็น 10 คูณ 0 โชคดีไอ้โชคร้ายมันมีเลขอะไรถูกเขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพราะการ delete hard disk หรือ delete ในความจำกรณีที่มันถูกใช้งานไป มันไม่ได้ delete แบบ มันไม่ได้ delete เรียกว่า format นะครับ ไม่ใช่เซตค่าเป็น0นะครับ แค่มันถอน address ของตัวแปรเดิมออกแค่นั้นเอง แต่ค่ามันยังครองอยู่ในหน่วยความจำนั้นอาจจะเป็นไปได้ นี่คือเหตุการณ์ที่มีความจำเป็นต่อการ initial โอเคนะครับ นั่นเป็นลักษณะของการกำหนดค่าเริ่มต้นดีหรือไม่ดีนะครับ กรณีนี้อาจจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้ แต่กรณีนี้จู่ๆนะครับ จู่ๆคุณก็เรียกใช้ตัวแปร a แบบนี้จำเป็นที่จะต้องมีการ initial ค่า โอเคนะ นั่นคือลักษณะของเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น แล้ว error ล่ะ ที่มันจะเกิดขึ้นในอะไรครับ ในการรันโปรแกรมมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งมันก็จะเกิด error ในเรื่องของไม่รู้จักภาษานะครับ หรือนิยามไม่ถูกต้องตามหลักการของมัน เช่น มีเว้นวรรคหรือมีสัญลักษณ์พิเศษ หรือมีชื่อเป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทยไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับ เพราะ compiler ไม่มี compiler สำหรับโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สอง syntax error syntax error อันที่หนึ่งบอกว่าลืมประกาศตัวแปร ที่เจอบ่อยๆบอกว่าลืมประกาศตัวแปร คุณว่าทำไมผมจะไม่ได้ประกาศตัวแปรล่ะครับ ก็ผมประกาศไปแล้ว variable I love you เป็น unsigned integer ผมอาจจะเขียนผิดนะ unsigned ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันจะถูกตามไอ้นั้นหรือเปล่านะครับ บอกว่าตัวแปรฉันรักเธอเป็นบวกเสมอนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วคุณก็บอกว่าผมอยากจะแสดงความรักนั้นออกมา ฉันรักเธอนะครับ ความรักเล็กกว่าเราทั้งคู่ เห็นไหมล่ะ ก็ I love you ก็ตัวแปรหนึ่งนะครับ ฉันรักเธอ I love you ก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่ง เนื่องจากอะไรครับ มัน case sense ถูกต้องไหม เนื่องจากมัน case sense นะครับ ตอนตั้งตัวแปรคุณบอกว่าเรานะครับ ตัวเล็กกว่าความรักของเธอ ก็เป็น I เล็ก แต่พออยากจะแสดงดันบอกว่าความรักของเราเล็กกว่าเราทั้งคู่นะครับ เป็นคนละตัวแปรแบบนี้บอกว่าลืมประกาศตัวแปรได้ไหมครับ เรียกว่าลืมประกาศตัวแปรได้ไหมได้ เพราะนี่คือหนึ่งตัวแปร นี่คืออีกหนึ่งตัวแปร คุณลืมประกาศตัวแปรอะไรครับ คุณกับแฟนใหญ่กว่าความรักนะครับ เพราะตอนนิยามบอกว่าฉันเป็นตัวเล็กนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือลักษณะของการอาจจะลืมนิยามตัวแปรไม่ได้ลืมนะครับ แต่พิมพ์ชื่อตัวแปรไม่ถูกนะครับ อันที่สองเขียนคำสั่งนะครับที่ผิดนะครับ เขียนคำสั่งผิดนะครับ คุณอาจจะเขียนเทคอย่างนี้แล้วก็พิมพ์อะไรไป หรือใส่ไวยากรณ์ที่มันผิดเข้าไปในตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น and ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ หรือ or ใช้สัญลักษณ์ขีดเดียวหรือ2ขีดอะไรก็ว่ากันไป คือเขียนคำสั่ง operation อะไรต่างๆ ผิดมันก็เป็น syntax error ต่อไป runtime error ในกรณี runtime error อาจจะเกิดขึ้นจาก loop ที่มันไม่จบ loop ที่มันไม่จบยกตัวอย่างเช่น คุณไม่นิยามจุดจบของอะไรครับ ไม่นิยามจุดจบของ loop แน่นอนครับ มันทำงานอยู่ครับ มันทำงานอยู่ แต่มันไม่จบสักที มันหน้าจอมันก็จะค้าง ดูเหมือนมันค้างครับ แต่มันไม่ได้ค้างนะ มันรันอยู่ครับ มันทำงานอยู่ครับ แต่มันอาจจะแสดงหน้าจอเปล่าๆขึ้นมาให้คุณ มันทำงานอยู่ แต่มันไม่ได้แสดงอะไรนะครับ แบบนี้เป็นต้น คุณก็ต้องค้นดูให้ดีว่ามันมี error อะไรเกิด